กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมนะอยู่ผม Idle Hero Alien นั่นเองนะก็เป็นเกม ใหม่นะสำหรับ Store APK นั่นแหละนะไฟล์ APK นะ Store นอกเนาะ ก็จะเป็นแนวตั้งนะครับผมจะเป็นปราบเหล่าร้ายเหล่าเอเลี่ยนนะฮะก็ก่อนจะเล่นเกมนะฮะก็ตั้งภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษด้วยไม่งั้นจะโหลดไม่ได้นะฮะ ย้ำนะฮะตั้งภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษด้วยไม่งั้นโหลดไม่ได้นะ ก็ก่อนอื่นมาดูสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีของเรานะใครคิดหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะสำหรับเกมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรที่อยู่ใน store ไทยนะทางเพจของเรามีหมดนะรับเติมเกมนะฮะมือถือราคาถูกนะอย่าง ใครจะเติมเกม Diablo นะฮะก็แพ็คตามนี้เลยนะฮะก็ถูกมากๆเลยเนาะแล้วก็ใครไม่มีเพจก็ไม่ถนัดเพจก็ไม่มี Facebook นะก็มี Line ก็ add ไลน์มาได้นะก็จะมีแอดมินคอยบริการท่านสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะประมาณนั้น แล้วก็ อย่ามีเกมนะฮะคาราเบียนนะที่มีคนเล่นอยู่แล้วก็นี่ฮุคคอสเวิลด์นะฮะแล้วก็มีคาราเบียนนะผม เนี่ยคาราเบียนการเดียนนั่นเองนะก็ใครที่เล่นอยู่ก็เติมได้นะแพ็คใหญ่ 3,125 เหลือ 2,500 เนาะแพ็คกลาง 780 แพ็คเล็ก 130 นะคิดถึงเกมคิดถึง OverTopup นะมีเกม Metal Gear Fusion และอีกเยอะแยะมากมายไปดูที่เพจเราได้เลยว่าต้องการเติมแพ็คไหนก็ add ไปหาแอดมินได้เลยนะแอดมินจะคอยบริการท่านนะสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะคิดถึงเกมคิดถึง OverTopup นะ มาดูตัวเกมกันนะครับผมตัวเกมนะเป็นแนวตั้งนะผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ จะเป็นเหล่าฮีโร่นะ Idle นะแนวตั้งปราบ เหล่าร้ายนะ เนี่ย ตอนแรกก็จะมี mission นะที่เขาบอกเนาะก็ลงได้2ตัวนะ เราก็ลงไปนะผม นี่นะ ก็เป็นแนวตั้งเลยนะฮะ Idle Hero ฮีโร่เอเลี่ยนนะก็ประมาณนี้ก็รู้น่าจะรู้อยู่ว่าเป็นเกมเกี่ยวกับพวกฮีโร่แล้วก็ตัวเอเลี่ยนเนาะ มาถึงก็ ไวเลยนะฮะกราฟ gameplay ไวมากไม่เหมือนเกมบีดนะช้ามากนะ อันนี้ค่อนข้างจะไวนะผม โอ้โห ตาแรกก็ อย่างไวอะนะไม่รู้จะแจกอะไรบ้างนะ ฉากก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ตัวละครโอเคเลยนะฮะ ตัวละครโอเคแต่ฉากดูแข็งแข็งไปนะ มันน่าจะพัฒนาให้ดีกว่านี้เนาะฉาก แต่ตัวฮีโร่ก็โอเคครับพอทนได้นะ ดูดิฮะ ก็โอเคอยู่นะผมเนาะ ไอตัวใหญ่ๆของเรา ตายแล้วอ่ะ ไม่ใช่ของเรานี่หว่านี่ศัตรูนี่หว่า ของเราเป็นแค่อันนี้นะครับใส่หน้ากากกับหัวฟ้า แพ้ก็กัปตันเราก็บอกว่าให้ น่าใช้เปิดกระชาหรือเปล่า unlock ฮีโร่มาช่วยเนี่ยนี่เปิดกระชาใช่ปะ ในน้องนิวเคลียร์มานะตัว rare นะฮะ ไม่รู้เก่งไหม Wonder Kid 1ตัวนะ Elite อันนี้ก็ตัว rare สีเขียว น่าจะเป็นตัวกากนะฮะ อันนี้ก็ตัวกาก <laughs> อันนี้ก็ rare ตัวกากมากนะฮะ มีตัวสีฟ้าอยู่แค่ตัวเดียวเฮ้ยไม่มีเลยนี่หว่า ขอบเขียวหมดเลยนะฮะ ไม่เป็นไรก็ลง mission ไปนะฮะ นี่ช่วงนี้ไม่มีเกมแล้วมีแต่เกมแนวตั้งแบบนี้นะ มีขอบฟ้าตัวเดียวกับตัวนี้นะฮะนอกนั้นก็ ธรรมดานะฮะ ก็ลงไป5ตัวกดสตาร์ทไปนะผม ตะกี้ด่านตะกี้เราไม่ผ่านใช่ไหม นี่ศัตรูมา3ตัวนะฮะ นี่ก็ใส่กันยับเลยนะผม ค่อนข้างจะมั่วได้ใจนะดูดิ แล้วตัวละครมันเหมือนกันเราก็มองไม่รู้เลยว่าตัวเราตัวไหนด้วยนะเนี่ย ศัตรูก็มีตัวเหมือนกันแต่ดูอย่างเดียวคือเลือดจะตายไม่ตายดูตรงหน้าจอเรานะฮะ frontline นะฮะ นี่5คนรุม1นะฮะ ก็ชนะได้เนาะ ก็มี Wonder Kid นะฮะดูดีกว่าเขานะผม โอเค ตอนนี้ก็ไปที่ฮีโร่นะเขาก็จะให้อัพแล้วเนาะ นี่ฮะอัพตัวนี้แหละขอบสีฟ้านะน่าจะดีที่สุดแล้วนะฮะ อัพไปเลยนะฮะ จนกว่ามันจะบอกหยุดเนาะ ก็ battle ไปนะฮะ แล้วก็เอาตัวละครลงเหมือนเดิม1 2 3 4 5นะฮะ ต่อสู้ เอาโห ศัตรูเหมือนฝั่งเรา1ตัวนะฮะมา5ตัวเลยนะฮะสีเหมือนกันเด๊ะๆนะฮะ ก็เล่นหนุกหนานแล้วกันนะฮะอย่าไปคิดอะไรมากกราฟิกก็ประมาณนี้แหละท่านนะฮะ ช่วงนี้มีเกมอะไรมาใหม่ผมก็แนะนำหมดแหละนะฮะ เกมจะกากเกมจะดีก็จัดไปนะฮะผมเนาะ เผื่อใครชอบแนวตั้งไงเล่นเพลินๆแบบแนวฮีโร่กับ เอเลี่ยนอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ฮะ มันให้กดอะไรไม่ทราบนะฮะเฮ้ย อย่าบอกว่ากินเหรอ อ๋อย่อยเศษตัวละครนะฮะเวรกรรม กดฮีโร่แล้วใส่อาวุธอ๋อย่อยกางเกง ขนาดต้องกินตัวละครเลยเหรอวะเนี่ยนะฮะ ดูดีนะมันมีสายหมัดสายโล่นะสายสีฟ้าก็มีนะฮะ น่าจะเป็นสายเวทนะฮะ มีโล่มีหมัดนะฮะ นี่น่าจะเป็นโจมตีเวทประมาณนั้นนะฮะ น่ารักน่าเอ็นดู <laughs> มีตัวสีฟ้าตัวเดียว ไป นะก็ ไม่มีอะไรเลยครับฉากเดิมๆเลยก็มีแต่ฮีโร่เดินออกมานะ ผมก็นึกว่าโอ้โหน่าจะเล่นน่าจะมันนะเห็นภาพเนาะ เห็นภาพก็น่าจะเอ้ยน่าจะสนุกนะ พอโหลดมาแล้วเข้ามาเล่นโอ้โห ตัวละครโอเคแต่ ทำไมมันห้ามเหรอ ห้ามตัวอื่นลงด้วย แต่ฉากมันเนี่ยครับผมเนี่ย ฉากมันแข็งทื่อเลยว่ะ แล้วตัวละครมันมั่วนะครับมันเหมือนกัน น่าจะเขียนว่าตัวละครเราน่าจะเขียนว่าเป็นเลขหนึ่งอะไรเงี้ยศัตรูก็เป็น อะไรเงี้ยเนาะอันนี้มันมั่วเลยฮะดูได้แค่ตรงนี้ ได้แต่ <laughs> แค่พลังเขาตัวไหนตายก็ตัวนั้นแหละ ตัวเรา <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไรนะมันก็ให้ เหมือนให้หาของนะครับผม เอาตัวละครสำรองที่ไม่ได้ลงตัวลงสนามอ่ะเหมือนมาหาของนะฮะเนี่ยปล่อยไปนะฮะ เหมือนปล่อยบอท ไม่รู้ปล่อยเสร็จยังไงนะฮะ รับของไป ทีม นี่ฮะ ก็ทำตามที่มันแนะนำแล้วกันนะฮะ Mission complete claim battle ต่อนะฮะ ก็ตัวเดิมๆลงต่ออีกนะฮะ ประมาณนี้ สู้เหมือนเดิมเลยครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็โอเคค่อนข้างจะเนาะ มันสนุกไหมก็ผมว่าเฉยๆนะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกมไม่สนุกเนาะไม่ถูกใจใครก็ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อยู่ๆมันมาตอนดึกไง ก็เห็นว่าใหม่ดีก็น่าจะดีนะฮะเป็นฮีโร่หน้าปกซะสวยเชีย ใน store นะฮะหน้าปกสวยเลย store นอกด้วยนะเกมนี้ ไอเรานึกว่าแจ่มนะฮะ ก็เขาคงจะพัฒนาต่อไปแหละนะฮะ <laughs> ดูแสงเงาดิ โอ้โหเกมแนวตั้งมาทำอย่างนี้ออก store APK store นอกน่าจะเป็นพวกบริษัทอินดี้นะฮะ สตาร์ทอัพหรือเปล่าเนี่ยก็เนี่ย ยังมีข้อบกพร่องในเรื่องของตัวละครมั่วไปหมดนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครชอบก็ subscribe ด้วยนะฮะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโหลดนะดูผมเล่นก่อนนะฮะ ส่วนตัวผมบอกเลยว่าไม่ค่อยมันนะฮะ หน้าปกสวยอย่างเดียว หน้าปกลิงก์โหลดเนี่ยมันจะมีตัวอย่างก็ไม่ให้ดูสัมเพาะนะมีแต่รูปภาพนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากเล่นก็ลองโหลดดูได้นะแต่ผมบอกเลยว่าแนวตั้งไม่สนุกเลยนะ มั่วมากนะฮะก็ขออภัยด้วยสำหรับแนะนำเกมไม่ค่อยจะเท่าไหร่เพราะว่าผมอัดสดเนาะผมก็เข้าไปโหลดสดๆในนี้เลยว่าเกมดีไม่ดีก็อยู่ที่หน้างานนี่แหละเนี่ยก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม